เขาใช้พื้นที่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พื้นที่ซึ่งเขาจะใช้พื้นที่ไปที่ข้างหน้าถนนใหญ่นะคะแล้วจะเดินกลับมา
ยัง ไม่เห็นผมนะ
ซีนนี้เป็นซีนที่นีโม่เนี่ยกำลังดูอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งกำลังจะแบบว่ารู้สึกถึงความฟินของเขาและพี่หมีจะมาเจอในระหว่าง นั้นจะเป็นอย่างไรต้องดูนะครับ พร้อมแล้วนะครับ5 4 3 2 1 action
เฮ้ยเบื่อ เออ ผู้ชายจูบกันน่ะ มันรู้สึกยังไง เฮ้ย โห อะไรอ่ะ ความรู้สึกนี้มันยังไง เฮ้ย
ฟินไหม
เออฟินมากเลยอ่ะ
เขาทำอะไรกัน
เขาจะจูบกันแล้วดูดิ ดูดิเสื้อเขียวอ่ะ นู่น
เขาถอดแล้วเหรอ
เออเขาถอดแล้วอ่ะ
อยากลองปะ
อยากลองดิเฮ้ยพี่ถามอะไรเออ
ดูต่อเลยดูต่อ
ดูต่ออีกเล่าเปิดมาเจอเฉยๆไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้
เปิดมาเจอครึ่งเรื่องแล้วนะ
ก็แบบปกติไม่ได้ดูอะไรอย่างงี้ปกติแบบเป็นคนอยากเรียนรู้ชอบดูสารคดีอะไรเงี้ย
เปิดใหม่ก่อนเมื่อกี้จะจบตอนอยู่แล้วกำลังดีเลย
บอกแล้วไงว่าแบบมันเป็นอุบัติเหตุเฉยๆนะ มันไม่ได้ตั้งใจ
อุบัติเหตุ
โอ้ยไปทำงานเถอะเมื่อกี้จะไปทำงานแล้วไม่ใช่หรอพี่หมี นิโมจะนอนแล้ว อะไรแล้ว
6 โมงเย็นจะนอนแล้วเหรอ
อ๋อแล้วง่วงแล้วเป็นคนนอนเร็วรักสุขภาพ
สุขภาพไปหมดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขับรถดีๆนะ
ส่วน เรื่องจูบเมื่อกี้
โอ้ยอะไรเล่าไปได้เล่า
ถ้าอยากลองอ่ะ มาลองกับพี่นะ
ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อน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  เอาตอนนี้เลยป่ะ
5 4 3 2 action
พี่เสือเมาแล้วเนี่ยเข้าห้องไหม
เด็กดีทำตัวน่ารักนะ
น่ารัก
น่ารักแบบนี้ต้องได้รางวัลแล้วดิ
รางวัลอะไร
ก็นี่ไงพี่เสือ เหม็นอ่ะ
เออแต่ว่าเข้าห้องเหอะพี่เสือเหม็นเหล้าหมดแล้วเนี่ยดูดิ
อะไร เอ็ดดี หยิบกุญแจให้พี่หน่อยดิ
เอ้าแล้วกุญแจพี่มันอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้
ไหนอะ
ตรงนี้
ไหนอะ
ตรงนี้
ไหนอะไม่เห็นมีกุญแจเลย
ยัง
ไหนพี่เสือ
นั่นมันกุญแจพี่ ไม่ใช่กุญแจห้อง
พี่เสือ
จบแค่ตรงนี้
ต้องรีบจบนะคะเพราะว่า
ใช่
แถวหน้าสุดไม่ไหว
ตอนนี้ต้องทำบรรยากาศว่าทุกคนกำลังอยู่ในร้านเหล้านะคะ
Enjoy
ทุกคนต้อง enjoy หน้าเมาเมามึนๆค่ะจริงค่ะ พอแล้วนะคะทุกคนทำหน้าเมานะคะ5 4 3 2 1 action
อุ้ยทำไมคนแถวนี้น่ารักจังเลยครับ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ ซ้ายก็ดี หน้าก็ใช่ ขวาก็โดนอีกอ่ะ ทำไงได้เนี่ย
ถ้ามึงยังไม่หยุดทำบุหรี่ต่อหน้ากูเดี๋ยวกูจะปิดปากมึงให้
เราจะปิดปากผมยังไงหรอ
พิธีกรเขา
โชคดีนะวันนี้คนเยอะ ถ้าไม่มีคนมึงไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดนะคะผู้เก่งจริงๆโอ้โหใช้ได้เหลือเกิน
ยังไม่หยุดเลยโอ๊ยร้อนปาก
งั้นเดี๋ยวเอาซีนไหนดี อยากได้ซีนไหนกัน มีใครอยากได้ซีนไหนกัน เอานี่ละกัน
ชาเขียวชาเขียว
เออได้ โอเคครับ
5 ซีเป็นสีชาเขียวนะคะ5 4 3 2 1 action จ้า
ฉลาม เราซื้อชาเขียวมา ลองชิมดูดิ เป็นไง
ไม่หวาน
ไม่หวานเหรอ แต่แมวน้ำว่าหวานนะไหนลองชิมดูดิ
อืม หวาน
เห็นไหมบอกเลยว่าหวาน
กลิ่นเบอร์รี่
ไม่ใช่ฉลามนั่นมันไม่ใช่ชาเขียวแล้ว แล้วหวานมากไหมอ่ะ
ไม่รู้ ต้องชิมอีกที
งั้นก็หลับตาดิ
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลย
หลับตาสิครับ
อ๋อคัดก่อนคัดก่อนโอ้ยตรงหน้าร้านเรายวนเลยนะคะ ไม่ว่างไม่เว้น